สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้เซียนซองมีแนวทางเลขลาวประจำงวดวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 256 มาฝากค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเนาะ และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชคนะคะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 นะคะ มื้อนี้ก็มีเลขลาวนะคะ คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ วันไหนที่มีเลขลาวนะคะ ทางช่องบุญนำโชคก็จะมีแนวทางเลขลาวมาฝากคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนซองมาบ่ายแน่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ค่ำแฮงแล้วนะคะก็เลยถือโอกาสรวมมิตรเลยนะคะ ในคลิปเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะจะรวมทุกสำนักนะคะ มื้อนี้แนวทางของทางช่องบุญนำโชค มีห้าสำนักด้วยกันคุณพ่อคุณแม่ ก็มีผู้เฒ่านำโชคเนาะ น้องโอเล่นะคะ เซียนสิรินธรนะคะ เซียนสองห้อง แล้วก็เซียนโคราชนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็มีของน้องโอเล่คุณพ่อคุณแม่ นี่ หลักฐานเก่าเนาะ ของน้องโอเล่เข้า 0110 บนนะคะ โตวิ่งกับเขาวิ่ง 0 คุณพ่อคุณแม่ อันนี้คือของน้องโอเล่นะคะ เลขลาวช่วงนี้น้องโอเล่ก็เดินดีค่ะ เข้าแทบทุกมื้อ เข้าแทบทุกงวดนะคะ นี่แล้วก็มีของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ ก็เข้าวิ่ง 0 เนาะ แล้วก็ 40 ล่าง 4 ตัวนะคะ นี่ของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ โอ้ แล้วก็มีของพ่อเซียนสองห้องนะคะ พ่อเซียนสองห้องเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยคุณพ่อคุณแม่ นี่ 0440 นะคะ ล่างนะคะ แล้วก็ 0110 บนนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ สำหรับแนวทางของพ่อเซียนสองห้องเนาะ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ เซียนซองก็เอามาบอกสู่ฟังซื่อๆนะคะ ให้เป็นสถิตินะคะ เฮามาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันดีกว่านะคะ แนวทางเลขลาวประจำงวดวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 นะคะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง จวดจาดฟาดยาวโลดคุณพ่อคุณแม่ ค่ำแล้วนะคะ เริ่มกันที่น้องโอเล่นะคะ นี่ แนวทางเลขลาววันนี้ของน้องโอเล่นะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่ 0 กับ 2 นะคะ เน้นไปที่ 0 ค่ะ ฟันเน้นๆ ว่าซั่นน้องโอเล่ว่า จับคู่มาให้นะคะ ก็มี 00 02 05 06 22 25 26 แล้วก็ 20 ค่ะ ส่วนโตน้องโอเล่นะคะ มื้อนี้มักแฮงไปที่ 02 05 06 และก็ 22 เนาะ เน้นๆ ว่าซั่นเด้ น้องโอเล่ว่า ส่วนเลข3ตัววันนี้นะคะก็มี202 025 002 602แล้วก็022ค่ะ น้องโอเล่เน้นๆไปที่202 025และกับ022เนาะ ฝากเลข4โตมา FC พิจารณานำนะคะมือนี้ให้มา1หางนะคะก็คือ6202นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ เฮาสิไปต่อสำนักที่2แล้วนะคะ ต่อสำนักที่2นะคะเซียนสองขอต่อกันที่พ่อเซียนสองห้องค่ะ มือนี้กันน่าสนใจอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะสำหรับแนวทางของพ่อเซียนสองห้องเนาะ นี่แนวทางเลขลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องนะคะวันนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องนะคะให้ตัวเด่นตัววิ่งมาด้วยกัน3ตัวค่ะคุณพ่อคุณแม่ ก็มี1มี4มี5นะคะส่วนตัวที่พ่อเซียนสองห้องเน้นนะคะเพิ่นเน้นไปที่4กับ5เนาะสำหรับตัววิ่งตัวลูดนะคะ จับคู่ชุดเน้นนะคะวันนี้มีทั้งหมด6หางนะคะก็มี94 95 04 05 14 15ค่ะ ชุดรองวันนี้3หางเท่านั้นนะคะรองไปที่93 03แล้วก็13นั่นเองค่ะ ส่วนตัวพระเซียนสองห้องเพิ่นมักไปที่94 95 14และก็1หาเนาะ แคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนสองห้องมือนี้นะคะเลขลาวเนาะ โอเคนะคะ ต่อสำนักที่3นะคะเซียนสองขอต่อกันที่เซียนโคราชค่ะ นี่ วันนี้เซียนโคราชบอกว่าเด่นวิ่งรูดบนไปที่3กับ5นะคะเด่นมากคือ5นั่นเองค่ะ จับคู่ชุดเน้นนะคะมี15 25 17 27 59แล้วก็57ค่ะ ชุดรองวันนี้4หางนะคะรองไปที่29 49 47แล้วก็00นั่นเองค่ะ สำหรับเลขจับคู่มือนี้นะคะพอเซียนโคราชมักแห้งไปที่1 5 2 5 1 7แล้วก็27ค่ะ วันนี้ให้เลข3ตัวมาให้ FC พิจารณาด้วยนะคะ4หางด้วยกันนะคะแล้วก็เลข4ตัวอีก2หางเนาะ เลข3ตัววันนี้ก็มี759 479 659แล้วก็049ค่ะ ส่วนเลข4ตัวนะคะ1759แล้วก็2759นั่นเองค่ะ นี่แนวทางของพ่อเซียนโคราชค่ะ ต่อสำนักที่ 4 นะคะเซียนส่องต่อกันที่พ่อเซียนสิรินธรค่ะ แนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนสิรินธรนะคะ บอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่ 7 กับ 2 รอง 4 นะคะ เน้นโตวิ่งโตรูดคือเก่านะคะ ผู้ใดบ่มักโตที่พ่อจับคู่มาให้เอาโตเด่นนี่ไปจับใส่โตที่มีในใจหรือไปวิ่งไปรูดก็ได้คือกันนะคะ จับคู่มาให้ก็มี 70 72 73 74 23 20 24 40 43 44 ค่ะ ฝากกัน 2 หางนะคะ กันไปที่ 09 แล้วก็ 29 นั่นเองค่ะ เลขจับคู่เนาะมือนี้นะคะ ส่วนโตพอเซียนสิรินธรเพิ่นมักไปที่ 74 กับ 24 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ บานี้มาเบิ่งในส่วนเลข 3 โตนะคะ พอเซียนสิรินธรให้มาวันนี้ก็มี 240 370 409 494 201 702 แล้วก็ 002 ค่ะ ฝากเลข4โตมา FC พิจารณานะคะ มือนี้ให้มา 3 หางเนาะ ก็มี 9207 0042 แล้วก็ 2049 นั่นเองค่ะ ฝากเลขกำลังวันมา FC เบิงน้ำนะคะ มือนี้นะคะ เลขกำลังวันนะคะ วันนี้ก็มี 2 มี 9 มี 6 มี 3 มี 0 มี 7 ค่ะ นี่ก็คือแนวทางของพ่อเซียนสิรินธรวันนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ จะปิดท้ายสำนักที่ 5 แล้วนะคะ ปิดท้ายกันที่ ผู้เฒ่านำโชคค่ะคุณพ่อคุณแม่ มือนี้บ่ได้ยินบทสัมภาษณ์ของพ่อเนาะพ่อเพิ่นยากนะคะ ช่วงนี้พ่อเพิ่นสิยากเป็นพิเศษคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เลยให้เซียนซองนะคะ เอาตัวเลขมานำเสนอให้ FC ได้เบิ่งเอาโลดว่าสั่นพ่อบ่มีเวลาให้สัมภาษณ์นะคะยากแห้งคักนะคะเฝ้าคนป่วยเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะก็บ่เป็นหยังนะคะยากบันได พ่อสุระนะคะเพิ่นก็ยัง เจียดเวลานะคะมาเอาแนวทางมาให้ FC ได้เบิ่งคือเก่านะคะเพราะว่าพ่อมันบอกว่า ย่านเพิ่นถากันว่าสั่นย่าน FC ที่ถาแนวทางของพ่อนะ ล่อเกิดว่าสั่นบ่ได้นะคะพ่อให้คือเก่าว่าสั่นยากปานใดกะสิคำนวณให้ว่าสั่นเด้พ่อว่าอะวันนี้นะคะได้เฉพาะแนวทางเลขลาวเนาะคือจังที่บอกพ่อเพิ่นยากนะคะบ่มีเวลาคำนวณนะคะเลขห้าน้อยนะคะก็เลยได้แต่เลขลาวมาฝาก FC ในมือนี้นะคะ ผู้เฒ่านำโชคนะคะบอกว่าเลขลาววันนี้เด่นวิ่งรูดคือ 0 กับ 4 ค่ะ ให้เลข 3 ตัวมาให้ FC นะคะ 2 หางด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มี 110 แล้วก็ 139 ค่ะ ส่วนเลขจับคู่นะคะ 6 หางแค่นๆค่ะวันนี้ มี 41 42 51 52 01 แล้วก็ 39 ค่ะ มีเท่านี้คุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางเลขลาวมื้อนี้ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนะคะ แขนคักแขนแน่นะคะอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ ครบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะรวม 5 สำนักด้วยกันนะคะจังใดคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะ มักแนวทางของไผกะเอาของผู้นั้นเนาะหรือว่าเอามาวิเคราะห์ใส่กันแล้วนะคะตัวใดเป็นตะคือตัวใดเป็นตะหยิบตะจับก็ค่อยหยิบค่อยจับเนาะเลขลาววันนี้นะคะเซียนสองก็ต้องขออวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยๆรับทรัพย์กันนะคะ มื้อแลงให้ได้โชคให้ได้เฮให้ได้มานกันทุกผู้ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครจังใดก็ฝากติดตามไว้เนาะคลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ